จีนเปิดตัวเขตการค้าเสรีซินเจียง หวังเป็นสะพานเชื่อมต่อยุโรปเอเชียกลาง เมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับ จีนได้เปิดตัวเขตการค้าเสรีลำดับที่ ยี่สิบสอง ของประเทศ ที่มีชื่อว่าเขตการค้าเสรีซินเจียง ซึ่งตั้งอยู่ในมณฑลอุยกูร์ เขตการค้าเสรีแห่งนี้นะครับ ยังถือเป็นเขตการค้าเสรีเขตแรกในพื้นที่ชายแดนตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศ โดยเขตการค้าเสรีแห่งนี้มีขนาดพื้นที่รวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ตารางกิโลเมตร ตัดผ่านเมืองที่สำคัญ สาม เมือง และจะเน้นไปที่อุตสาหกรรมที่กำลังเติบโต อุตสาหกรรมที่มีแรงงานและภาคการบริการที่ทันสมัย โดยจีนหวังยกระดับให้เป็นศูนย์กลางที่สำคัญของประเทศ และตั้งเป้าให้เป็นหนึ่งในเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างเอเชียและยุโรป รวมถึงจีนและเอเชียกลางด้วย โดยเขตการค้าเสรีซินเจียงจะรับหน้าที่วางโครงสร้างพื้นฐานโดยเฉพาะการรถไฟ รัฐบาลจีนคาดหวังนะครับว่าภายในไม่เกิน ห้า ปี จะได้เห็นความคืบหน้าที่สำคัญจากเขตการค้าเสรีแห่งนี้ ทั้งในแง่สภาพแวดล้อมธุรกิจ การลงทุน รวมไปถึงการค้าขายที่สะดวกมากยิ่งขึ้น โดยรัฐบาลจะเร่งออกมาตรการในการส่งเสริมความสะดวกในการลงทุน และยกระดับความร่วมมือกับนักลงทุนชาวต่างชาติด้วย